สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครูเบิร์ตจะมาสอนคำศัพท์และบทสนทนาภาษาจีนในหัวข้อ 你好 ที่แปลว่า สวัสดี ลองพูดตามครูเบิร์ตดูนะครับ 你好 你好 ตอนนี้ครูเบิร์ตขอชวนหนูๆมาเรียนคำศัพท์กันก่อนนะครับ 你 เป็นอักษรรวมความหมาย rén ที่ด้านซ้ายหมายถึงคน 尔 ที่ด้านขวา แปลว่าคุณ 你 เดิมจึงแปลว่า คุณ 你 เนอ อี หนี หนี หาว มาจากภาพของแม่และลูกอยู่ด้วยกัน การอยู่ร่วมกันของแม่และลูกถือเป็นสิ่งที่ดี หาว เดิมจึงแปลว่า ดี หาว เฮอ อาว หาว หาว หวอ เดิมแปลว่า อาวุธ แต่ในปัจจุบันถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่า ฉัน หวอ หวอ เช่ มาจากภาพของการแสดงการขอบคุณ เช่ เดิมจึงแปลว่า ขอบคุณ เช่ ชี เย่ เช่ เช่ เหิน มาจากภาพของการเดินหยุดชะงักกลางทาง เดิมจึงแปลว่า หยุดชะงัก แข็ง แต่ในปัจจุบันถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่า มาก เหิน เฮอ เอิน เหิน เหิน 你好 แปลว่า สวัสดี 你好你好你好吗 แปลว่า คุณสบายดีไหม 你好吗你好吗很好 แปลว่า ดีมาก 很好很好谢谢 แปลว่า ขอบคุณ 谢谢谢谢。
你呢 แปลว่า แล้วคุณล่ะ 你呢 你呢 ตอนนี้ครูเบิร์ตขอชวนหนูๆมาเรียนบทสนทนากันต่อเลยนะครับ你好你好你好吗你好吗我很好我很好谢谢你呢谢谢你呢我也很好我也很好หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้การเรียนภาษาจีนของหนูๆง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝึกพูดภาษาจีนกันบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ใจเจียน